กินมันยินดี
กินเหมือนลิ้นจี่อะไรอย่าเพิ่งดมดิเอาออกให้ดูดดูดสายนี้สายนี้ไม่ต้องมาแล้วมาที่ตาแล้วเจอแล้วอยู่ที่ตาแล้วโอ้โหโอ้โห
แม่ทำให้หน่อย
เห็นไหมล่ะเห็นน้ำอยู่ที่ตาเธอไหมโหแว่นตาดูดแว่นตาดูดหลอดนี่คือครั้งแรกที่เซฮายที่เซฮายเล่นนะเพราะมายังมาแล้วมามาที่ตาข้างขวามาที่ตาข้างซ้ายละ
เออทำให้หน่อยทำไม่ได้
มาแล้วอยู่ที่ปากแล้วเอาเร็ว ได้กินยัง <laughs> ได้กินแล้วนะ
HarpHi TV
HarpHi TV
อ้าวคานอ้าวคาน คานมาเลยเหรอ
หยิบให้หน่อย
เดี๋ยว นี่ถืออะไรมาเอ่ย
เยลลี่
นี่
เอามามาก่อนก่อนไปโรงเรียนวันนี้เราจะมากินอะไร
เยลลี่ เยลลี่น้ำ
เยลลี่น้ำมันเป็นเยลลี่หลอดดูดแว่นตาใช่ไหม
ใช่ดูข้างหลังสิ
ฮะ
ดูข้างหลัง
อ๋อข้างหลังมีแว่นตาให้ด้วยแล้วก็ข้างหน้านี่เลยเราจะดูดกันก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมมาเย็นๆเลยนี่แม่ใส่ตู้เย็นไว้ให้เย็นๆเลยอ่ะเร็ว
อืม
แกะ
อ๋อ
อ๋อคนละสีนี่พี่ฮับสีอะไร
เดี๋ยว
เออน้องเลือกให้น้องเลือกให้พี่ฮับสีสีเขียว
แล้วก็ใส่สีเหลือง
ไหนเซไฮแกะยังไม่ได้เลยเซไฮแกะยังไม่ได้เลย
เลือกให้ตัวเองใช่ใช่เลือกให้ตัวเอง
ได้อะไรบ้าง
ใส่ยาวๆมาก
สายยางเหรอ <laughs> เดี๋ยวเหมือนอันนั้นไหมตอนที่น้องเข้าโรงพยาบาลน่ะแล้วก็ใส่สายอันเนี้ย <laughs> ใส่น้ำเกลือโอ้โห
แล้วก็ใส่น้ำเกลือ
เอาเร็วเขาให้แว่นตาแบบเนี้ยมานะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันราคาเท่าไหร่นะ
สิบบาท
ยี่สิบบาทไงได้ทั้งได้ทั้งเยลลี่แล้วก็ได้ทั้งแว่นตาได้ได้ทั้งสายดูดด้วย อ้าวแต่ว่าเขาให้เราประกอบเองอะสิเป็นเรื่องแล้ว <laughs> วุ่นวายแล้ว
ไม่ไม่ไม่วุ่นวาย
เซฮายเป็นไหม นี่ของเซฮายลืมให้ดูของเขาเป็นสีเหลืองนี่คนละสี ได้เหลืองกับเขียวมานี่นะทุกคนนี่มันจะเป็นแบบในภาพนี้หรือเปล่านะมาดูกันนะเนี่ยจะกินได้แบบนี้ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเราจะไม่ใส่แก้วแบบเขานะเราจะเอาหลอดเนี่ยใส่ลงไปในนี้เลยเปิดฝาแล้วก็ใส่ลงไปในเนี้ยแล้วก็ดูดดูดเลย
เฮ้ยมันมีตัวแบบข้างหลัง
ฮะ
นี่
อ้าวมันมีวิธีบอกข้างหลังนี่โอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ไงมีวิธีอะดูวิธีแล้ว
น่าจะทำแบบนี้
เอาไปทำแบบรวดเร็ว
ใส่เยลลี่
นี่นี่เซฮายเขาให้แม่ช่วยประกอบเขาก็เลยเสร็จก่อนนี่เขาเตรียมพร้อมแล้วนะนี่สายใส่ปากอันนึงแล้วอีกสายนึงก็เตรียมจุ่มแล้วเตรียมจุ่มเยลลี่แล้วนะ
อืมเปิดให้หน่อย
อ่าเตรียมแล้วถือเตรียมไว้ก่อนดิ แล้วรอดูดพร้อมกันกับพี่ฮาร์ป จะกินก่อนเลยเหรอ ฮะไม่รอเลยเหรอ
ไม่ให้เซให้ดูก่อนเลย
อ๋อให้เซฮายดูดก่อนเลยระหว่างที่พี่ฮาร์ปกำลังวุ่นวายกับการประกอบแว่นตาอยู่ <laughs> เซฮายทำได้แล้วอ่ะนะให้เซฮาย test ก่อนเลยโอเคไหม
ไม่คนที่หันได้สีเหลืองด้วยคนเปียบได้สีเหลือง
มา อ๋อเซฮายเขาจะลองก่อนแล้วนะทุกคนมาเปิดแล้วนะ มาเปิดฝาแล้วจุ่มลงไปจุ่มลงไปยาวๆอันนี้ฝาอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องใช้อันเนี้ยอันนี้ต้องใช้หรอ
อือฮึ
ฮะ จุ่มเลยดูดเลยเอาดูด จุ่มแล้วดูด
มันยินดี
มันดูดได้ไหม
มันยินดี
ยังไม่ดูดเลยดูดแล้ว
กินมันยินดี
กินเหมือนลิ้นจี่อะไรอย่าเพิ่งดมดิเอาออกให้ดูดดูดสายนี้สายนี้ไม่ต้องมาแล้วมาที่ตาแล้วเจอแล้วอยู่ที่ตาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเอามาไว้ที่ปากอันเนี้ยมันไม่ต้องไว้ที่ปากอันนี้มันไม่ต้องไว้ที่ปากก็ได้อันเนี้ยไม่
ก็ตอนมันจะอยู่น้ำได้มันจะต้องอยู่ใกล้ๆมันยังไง
อ๋อเร็วๆ ตอนนี้น้ำอยู่บนตาเธอแล้วเนี่ยตอนนี้น้ำอยู่บนตาเธอแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาได้กินแล้วนะอร่อยไหม
กินมันยินดี
กินมันลิ้นจี่ อ๋อ ทำยังไงทำไมต้องเอาไปไว้ที่ปากเธอกินไม่เป็นหรอ
ถ้าถ้าเอาไกลๆมันจะดูดไม่ขึ้น
อืม มันจะดูดไม่ขึ้นถ้าเอาไว้ไกลๆ เอาเอา โห ไหนดูที่ดูซิน้ำไหลที่ตาไหมดูดเร็ว โหดูดได้นิดเดียวเหรอ มันพับเหรอตรงนี้อ่ะตรงนี้มันพับ
แม่ ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย
ตรงนี้มันพับ
ทำไม่ได้อะ
เนี่ย มันเลยดูดได้นิดเดียวของน้องอะ
ทำให้หน่อยแม่
เนี่ยมันเฮ้ยเฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่โหสีเหลืองเต็มเต็มหลอดแล้วเนี่ย
นี้
หนาว
หนาวไหม
หนาวหู
น้ำหู น้ำไหลไปที่หูเย็นหูเลยนะเพราะว่าแม่แช่เยลลี่ในตู้เย็น โอ้โหโอ้โห
แม่ทำให้หน่อย
เห็นไหมล่ะเห็นน้ำอยู่ที่ตาเธอไหมโหแว่นตาดูดแว่นตาดูดหลอดนี่คือครั้งแรกที่เซฮายที่เซฮายเล่นนะเพราะว่าพี่ฮาร์ปเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนี่ครั้งแรกของเซฮายเลยแหละ
แม่ทำให้หน่อยทำไม่ได้
ได้ยังได้ยัง <laughs> มาด็อกเตอร์มาแล้วเอาเปิดฝาเร็วเยลลี่ดูดจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูดเลยน้องกินเขาจะอิ่มแล้วอุ้ยทำไมสายฮาร์ปสั้นมันจะดูดได้ไหมเนี่ย
อืม
<laughs> เอาอันนึงใส่ปากได้ไหม เอาอันนึงเอาสายนึงใส่ปากสายนึงเอาไว้ <laughs> มันสั้นเนาะมันจะถึงเยลลี่ไหมเนี่ย โหไม่ต้องใช้อันนี้หรอกแบบน้องอ่ะ
ใช่
โหมันยาก
พี่ฟันเหลืองอีกแล้ว
มันไม่ยาก
ไหนขึ้นเปล่าถ้ามันไม่ยากอ่ะมายังมาแล้วมามาดูแรงๆ มายังเนี่ยยังไม่เห็นผ่านที่หน้าเลย มายัง <laughs> มาแล้วมามาที่ตาข้างขวามาที่ตาข้างซ้ายละ ไหนเย็นหูไหม ไปไม่เห็นไปอีกตาข้างนึงตรงนี้มันลงไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันงอ ได้กินยังเนี่ย ฮะ
ยัง
เอายังไม่ได้กินอีกมันไหลแล้วนะ ดูเด้มันติดตรงไหน มาแล้ว มาแล้วอยู่ที่ปากแล้วเอาเร็ว
อืม
ได้กินยัง <laughs> ได้กินแล้วนะเป็นไงรสอะไรของน้องเป็นลิ้นจี่
แหละ
อะไรอะแอปเปิลเขียวเหรอ
แอปเปิ้ล ไม่แอปเปิ้ล
ก็เขียวไงเออเอา
แอปเปิ้ลเขียวนั่นแหละ
คัน
หูหลุดหูหลุด
มานี้คันจะเป็น
หืม
มันจะเป็น
เซฮายไม่กินแล้วเหรอ
เลนสีเหลือง
เซฮายไม่กินแล้ว
กินอยู่
อ้าว
ใส่ไม่ได้
อ๋อเขาใส่ไม่ได้นะทุกคน อ้าวเทใส่แก้วแล้วเหรอ
อือฮึ
โอ้โห ของเซฮายเทใส่แก้วแล้วมันดูดขึ้นไหมล่ะมันมาไหมอ๋อมาอยู่มาอยู่ไหลอยู่ ไหลอยู่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินหมดนะ ถ้ารสชาติที่ไม่ชอบอ่ะ
แป๊บเดียว
เป็นไง พี่อาร์ตจะทำยังไงอ่ะ ทำอะไรลูก
อืม ไม่ต้องกันแว่น
อ๋อไม่ต้องการแว่นแล้วทำไงอ่ะ
ถอด
ไม่ได้แล้วมันน้ำมันอยู่เต็มสายแล้ว โอ้สายบิด อ๋อเอาดูดอย่างนั้นเลยเหรอเอาดูดอะ ดูดแบบสายยาวก็ได้อะ แว่นมันเล็กไปสำหรับพี่ฮาร์ปนะ พี่ฮาร์ปเขาก็เลยจะดูดแบบสายยาวไปเลย
ไม่
หืม
แว่นมันแบบ
เอาเซฮายก็เหมือนกันจะดูดแบบหลอดยาวละ
แว่นแว่นมันแบบ
อืม โอ้โหกินกันใหญ่แล้วนะ ราคายี่สิบบาทคุ้มมาก คุ้มมากได้ทั้งแว่นได้ทั้งเยลลี่เลยนะโอเคไหมโอ้โห ชอบไหมครับชอบไหม
ชอบ
ชอบอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมเซฮาย
อร่อย
อ่ายังไม่จบเอาเอาทำยังไงอ่ะโอ้สายน้ำเกลือเฮ้ยเขาให้มาเป็นน้ำเกลือจริงทำเป็นสองแบบได้ทำเป็นแว่นตาดูดแล้วก็ทำเป็นทำเป็นสายน้ำเกลือดูดได้พี่อาร์ตคิดได้ยังไงอ่ะเนี่ยนะทุกคน
นี่ นี่ สายน้ำเกลือจริง
เราสามารถห้อยเดินเดินเดินไปที่ไหนแล้วก็ถืออย่างเงี้ยได้ใช่ไหมอ่ะเดินดิลองเดินดูดดิ แล้วก็หิ้วน้ำเกลืออ่ะหิ้วน้ำเกลือ หิ้วน้ำเกลือไป แล้วก็ดูด อย่างเงี้ยเลยนะโอ้โหน้องอยากทำด้วยแล้วเนี่ยเหมือนคนป่วยเลย
เซไฮอยากฉีดน้ำเกลืออีกเหรอ
อยากเข้าน้ำเกลืออีกเหรอโอ้โหอ่ะดูดไปโรงเรียนปะไปโรงเรียนกันละโอ้โหจะเอาไปกินไหมเนี่ยหรือว่าพอ ยังไงยังไงครับ ยังไงเซฮายพอแล้วนะ พอแล้วนะคะ โอ้ยังไม่พอไม่มีใครพอเลยจะสายโรงเรียนนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบายไปไปโรงเรียนโอ้พี่อาร์ตจะเอาไปกินที่โรงเรียนด้วยเหรอ
ป่ะ อือ
ไปแบบนี้เลยนะโอ้โหไปบ๊ายบายพี่อาร์ต ไปโรงเรียนแล้วทุกคน
ไม่น่าจะฝากกับแม่
ค่ะไปโรงเรียนแล้วค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ